หญ้ารกแค่ไหนก็ไม่มีติดผานครับ เพราะมันก็อยู่บ่อนเก่าคือเก่าครับ ของผมไม่มีหอบครับ ตอนนี้เจ้าของไถเองครับ กำลังขึ้นไปไถครับ ขนาดไม่เคยกู้ใช้ผานกู้สักทีครับ ของลองเอง งานเก็บก็ไม่ขาดคือกันครับ ผานของผมใช้ง่ายครับ ตั้งก็ง่ายครับ คอยถามความคิดเห็นของลูกค้าเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ
วิรัตเนี่ย เมตร 50 เซนนี่ยังบ่ขาดอยู่ครับเนี่ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ ประทับใจครับ ประทับใจ
สวัสดีครับ พบกับเกษตรง่ายๆสไตล์วิรัตครับ วันนี้มาส่งผานกู้มันให้ลูกค้าอยู่ขอนแก่นครับ ลูกค้าสั่งมาครับ ก็สั่งเสร็จแล้วเอามาใส่ให้ลองดูครับ กำลังลองให้ลูกค้าลองกู้ดูอยู่ครับ มาดูกันเลยครับ ว่าจะถูกใจลูกค้าส่ำไหนครับ หัวมันเกษตรศาสตร์ยักษ์ครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวให้ดูเลยครับ กู้ส่ำกับวิ่งถนนเลยครับ มาดูกันเลยครับ คนงานจะถอนให้ดูครับ หัวมันมันจะใหญ่จะยาวส่ำไหนครับ มาดูเลยครับ ดึงมือเดียวครับ เนาะ หัวไม่มีขาดเลยครับ ตอนนี้ให้เจ้าของรถไปลองดูครับ ลองไถดูครับ ตอนนี้เจ้าของไถเองครับ กำลังขึ้นไปไถครับ ขนาดไม่เคยกู้ใช้ผานกู้สักทีครับ ขึ้นไปลองไถดูกันเลยครับ มาดูคนงานจะเก็บเลยครับ ของลองเอง งานเก็บก็ไม่ขาดคือกันครับ ผานของผมใช้ง่ายครับ ตั้งก็ง่ายครับ คอยถามความคิดเห็นของลูกค้าเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ง่ายครับ หญ้ารกแค่ไหนก็ไม่มีติดผานครับ ไหลออกหลุดตลอดครับ เหมือนอยู่ที่เก่าเลยครับ มาดูกันเลยครับ ขนาดหญ้ารกเลยครับเนี่ย หัวมันก็อยู่บ่อนเก่าคือเก่าครับ ไม่ไปไหนเลยครับ หัวมันใหญ่หลายครับ คนงานต้องใช้แรงดึงหัว ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ดูเลยครับ หัวมันทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ เกษตรศาสตร์ยักษ์ ยักษ์จริงๆครับ
เห็นเขาเฮ็ดมันขาดแตก
อันนี้มีแจกไปทั่ว
วิรัตเนี่ย เม็ด50 เส้นนี่ยังมาขาดอยู่ครับเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ประทับใจปะค่ะ
ครับประทับใจครับประทับใจ
ได้ดีได้งามเนี่ย ได้เอาเลย มาตรฐานดีมาตรฐาน ของแท้จาก พุ่มพวงพุ่นละ
นี่แหละครับ ความคิดเห็นของลูกค้า ผานของผม ใช้ง่าย กู้ดีไม่มีขาดครับ สั่งได้ครับตรงถึงบ้านถึงที่ครับ ดูเลยครับ ของวิรัตครับ ฝากติดตามครับ สนใจสั่งทำได้ครับ มาดูเลยครับ เมื่อกู้มันขนาดยารกๆยังกู้เบารถวิวเลยครับ กู้ไปอย่างดีเลยครับเบารถเหมือนกับไม่มีอะไรเลยครับกูไม่มีการเกาะผานเกาะอะไรเลยครับ ขนาดยารก ดูกันเลยครับรกจริงๆครับไม่ใช่ว่ารกธรรมดาครับ ขนาดนี้ยังไม่มีติด เกาะผานเลยครับ ของผมไม่มีหอบครับ ดูเลยครับ ขนาดต้นมันก็ยารกๆมากก็ไปนิดนึงใครดูนะครับไม่มีคนเอาออกเลยครับใครดูมันจะคายของมันเองเลยครับ ไม่มีตัวปั่นเลยครับเนี่ยหลุดออกเลยครับใครดูเลยครับ หลุดออกเลยครับเนี่ยไม่มีอะไรติดผานเลยครับ ฝากติดตามครับ สนใจสั่งทำได้ครับ